สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของปรากฏการณ์หนึ่งในวงการเพลงลูกทุ่งไทยที่เอ่อน่าสนใจมากๆครับ กับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุแค่ สิบสาม ปีเท่านั้น ชื่อว่าน้องต้นข้าวสุปรียา ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการเลย
ใช่เลยค่ะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ในมือเลย ทั้งบทวิเคราะห์จากสื่อต่างๆ ความเห็นจากศิลปินรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการเดียวกัน ไปจนถึงมุมมองที่เฉียบคมจากบรมครูเพลงลูกทุ่ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเสียงจากตัวน้องต้นข้าวเอง ที่จะทำให้เราเข้าใจภาพทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้น
ครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อะไรกันแน่ที่ทำให้เด็กสาวคนนี้พิเศษขนาดนี้ และทำไมถึงสามารถเข้าไปนั่งในใจคนได้มากมายขนาดนั้น ตั้งแต่แฟนเพลงหน้าเวทีไปจนถึงศิลปินระดับตำนาน และปรากฏการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวงการเพลงลูกทุ่งในยุคปัจจุบัน เรามาเริ่มกันที่ภาพที่ชัดเจนที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือพลังจากแฟนเพลง
อืม จากมหาชนเลยนะคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลจากผลโหวตของไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า สาขาลูกทุ่งหมอลำ ซึ่งผลที่ออกมามันน่าทึ่งมาก คะแนนของน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับพุ่งไปถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด โหวต
โหห้าแสนกว่าโหวตเลยเหรอคะ ตัวเลขมหาศาลเลยนะนั่น
มหาศาลจริง ๆ ครับ แล้วที่น่าตกใจกว่าคือตัวเลขนี้เนี่ยคิดเป็น แปดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคะแนนโหวตทั้งหมดในสาขานั้นเลยนะครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ คือทิ้งห่างอันดับ สอง ที่ได้ไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
โอ้โห แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันมันไม่ใช่แค่ความนิยมธรรมดาแล้วนะคะ มันเหมือนเป็นฉันทามติอะไรบางอย่างจากมหาชนเลยด้วยซ้ำ คือแทบจะเรียกได้ว่าการเทคะแนนเสียงให้แบบเอกฉันท์เลย
ใช่เลยครับ แล้วตัวเลขแห้งๆพวกนี้มันก็สะท้อนภาพจริงที่เกิดขึ้นหน้าเวทีแบบเป๊ะๆเลยครับ อย่างในงานดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรที่ตลาดเซฟวันโคราช สื่อหลายเจ้าใช้คำเดียวกันเลยนะว่าเป็นปรากฏการณ์ห้างแตก คือจากภาพที่เราเห็นเนี่ยมีคนเป็นพันๆคนไปรอตั้งแต่เย็นเลยครับ ทุกคนนั่งรอกันอย่างสงบเรียบร้อยมาก
อันนี้คือไปรอเพื่อดูน้องคนเดียวเลยเหรอคะ หรือว่าเป็นคอนเสิร์ตรวมศิลปิน
เป็นคอนเสิร์ตรวมครับ แต่บรรยากาศมันเหมือนกับว่าเอ่อทุกคนมารอเพื่อดูน้องต้นข้าวโดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อ
แล้วพอถึงคิวของน้องขึ้นเวทีเท่านั้นแหละครับ พอแค่ดนตรีเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยขึ้นมาท่อนแรก คนทั้งลานนับพันลุกขึ้นยืนพร้อมกันหมดเลย โดยที่ไม่มีใครบอกไม่มีพิธีกรประกาศเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ คือลุกขึ้นเองพร้อมกันหมดเลยอะคะ อันนี้น่าขนลุกนะ บรรยากาศแบบนั้นมันเหมือนไม่ใช่คอนเสิร์ตแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกเหมือนเหมือนอยู่ในพิธีกรรมบางอย่างที่ทุกคนรู้สึกร่วมกัน เป็นการแสดงความเคารพที่ส่งผ่านเสียงเพลงโดยตรงเลย
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก และยังไม่จบแค่นั้น พอมาถึงเพลงกาบเท้าย่าโม ซึ่งเป็นเพลงที่คนโคราชให้ความเคารพศรัทธามากๆ
อืม
บรรยากาศทั้งลานเงียบกริบเลยครับ จากที่เคยมีเสียงคุยกันจอแจ กลายเป็นความเงียบสงัด หลายคนยกมือไหว้ท่วมหัว บางคนหลับตาฟังเหมือนกำลังซึมซับทุกคำร้อง บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยครับ มันเหมือนกับว่าน้องไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่กำลังสื่อสารอะไรบางอย่างออกมาจากข้างในจริง ๆ
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การชื่นชมว่าเด็กคนนี้ร้องเพลงเพราะหรือเทคนิคดี แต่มันคือการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งมากๆ การที่เสียงของนักร้องคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนบรรยากาศของพื้นที่ทั้งหมด ให้กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชั่วขณะได้แบบนี้ นี่แหละค่ะที่เรียกว่ามนต์ขลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก และเป็นกุญแจสำคัญที่อธิบายได้ว่าทำไมความนิยมของน้องถึงได้มหาศาลขนาดนี้
แล้วที่น่าทึ่งคือพอจบจากโหมดเพลงช้าที่ซาบซึ้ง น้องก็เปลี่ยนอารมณ์คนดูทั้งลานได้ทันทีด้วยเพลงจีบลักหรือจีบหลอก ซึ่งเป็นเพลงเร็วสนุกสนุก
อ๋อ สลับโหมดเลย
ใช่ครับ คราวนี้จากที่ยืนสงบนิ่งกันอยู่ ทุกคนลุกขึ้นเต้นกันอย่างสนุกสนานเลยครับ ตั้งแต่คุณย่าคุณยายไปจนถึงเด็กวัยรุ่น คือน้องสามารถควบคุมพลังงานของคนดูได้ทั้งหมดเลย
แสดงว่ามีครบเครื่องจริง ๆ นะคะ ทั้งเพลงที่ต้องใช้พลังเสียงแสดงความศรัทธา ไปจนถึงเพลงที่สร้างความบันเทิง มันบ่งบอกถึงวุฒิภาวะในการเป็นศิลปินที่สูงเกินวัยไปมากเลย
พลังจากแฟนๆ นี่มหาศาลจริง ๆ นะครับ แต่ก็น่าคิดว่า แล้วคนที่อยู่ในวงการด้วยกันเองล่ะ เขามองปรากฏการณ์นี้เหมือนกับเราไหม หรือว่าเขามีมุมมองที่ลึกกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะบางทีคนนอกอาจจะมองเห็นแค่ความสำเร็จ แต่คนในเขาน่าจะมองเห็นปัจจัยเบื้องหลังที่มากกว่านั้น
ซึ่งก็มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ หลังจบงานที่โคราชนั่นแหละ มีศิลปินรุ่นพี่สองคนที่เป็นแชมป์จากเวทีเดียวกับน้องต้นข้าว ออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียพร้อมกันเลย คนแรกคือคุณกีตาร์นิพาพร เขาโพสต์ภาพเซลฟี่กับน้องต้นข้าว พร้อมกับแคปชั่นที่เป็นภาษาอีสานว่า ฮัมฮอนแต่เช้า คึดฮอดเจ้าผู้เดียว
อ๋อ ที่เขาใช้คำว่าฮัมฮอนใช่ไหมคะ คำนี้ความหมายมันลึกซึ้งมากนะ มันไม่ใช่แค่คิดถึงธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการรำพึงรำพันถึงด้วยความคิดถึงและอาวรณ์คือเป็นความรู้สึกที่มันติดอยู่ในใจ ข้ามวันข้ามคืนจนถึงตอนเช้าก็ยังไม่หายไปไหน
ใช่เลยครับ แล้วเขาก็ติดแฮชแท็กถึงน้องโดยตรงด้วย แล้วไม่ใช่คนเดียวนะครับ อีกคนคือคุณขิมพิชาพร ก็โพสต์เหมือนกัน เป็นภาพแก้มชนแก้มกับน้องต้นข้าว ดูสนิทสนมกันมาก พร้อมแคปชั่นว่าใจยังอาวรณ์ซึ่งก็เป็นความรู้สึกในทำนองเดียวกันเลย คือประทับใจไม่รู้ลืม แล้วก็แท็กหาน้องด้วยเหมือนกัน
การที่ศิลปินรุ่นพี่ ซึ่งเอ่ออาจจะมองเป็นคู่แข่งกันในทางอาชีพได้ด้วยซ้ำออกมาแสดงความรู้สึกชื่นชม และเอ็นดูอย่างเปิดเผยในเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะคะ ที่น่าสนใจคือพวกเขาไม่ได้ชมแค่เรื่องร้องเพลงเก่ง แต่ใช้คำที่สื่อถึงความผูกพันทางอารมณ์ ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่าเสน่ห์ของน้องต้นข้าวไม่ได้อยู่แค่บนเวทีตอนมีสปอตไลท์ส่อง แต่ยังรวมถึงตัวตนเบื้องหลังเวทีด้วย
หมายความว่าน้องต้องเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักมากๆ จนรุ่นพี่ในวงการยังรู้สึกเอ็นดูขนาดนี้หรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันบ่งบอกว่าน้องต้องเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนสูงมาก สามารถชนะใจเพื่อนร่วมงานและรุ่นพี่ได้ ซึ่งในระยะยาวแล้ว คุณสมบัติด้านนิสัยใจคอแบบนี้สำคัญไม่แพ้ฝีมือเลยนะคะ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คนอยากร่วมงานด้วย อยากสนับสนุน และจะทำให้ยืนอยู่ในวงการที่การแข่งขันสูงนี้ได้อย่างยั่งยืน
นั่นคือมุมมองจากศิลปินรุ่นพี่นะครับ แต่ที่ลึกลงไปกว่านั้นอีก คือมุมมองจากระดับบรมครูของวงการอย่างคุณเอกชัยศรีวิชัย และคุณยิ่งยงยอดบัวงามที่ออกมาวิเคราะห์พรสวรรค์ของเด็กคนนี้อย่างจริงจังเลยครับ
โอ้โห พอคนระดับครูออกมาพูดแบบนี้ มันเหมือนเป็นการการันตีเลยนะคะ ว่าเด็กคนนี้ของจริง ไม่ได้มาเล่นๆ เขามองเห็นอะไรในตัวน้องคะ
ประเด็นแรกเลยที่ทั้งสองท่านพูดตรงกันเป๊ะเลยคือ น้องร้องเพลงได้กระชับมาก ซึ่งเป็นคำที่คนฟังเพลงทั่วไปอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
อืมคำว่ากระชับในภาษาเพลงลูกทุ่งนี่ คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันหมายถึงความสามารถในการเก็บคำจบประโยคได้สมบูรณ์แบบ พอดีคำตรงจังหวะจะโคน การเอื้อน การใช้ลูกคอต่างๆ มันจะพอเหมาะพอดีไม่ล้นไม่ขาด เหมือนนักกีฬายิมนาสติก ที่ตีลังกาสามตลบแล้วลงพื้นได้นิ่งเป๊ะ ไม่เซเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้มันแสดงถึงการควบคุมลมหายใจ และความเข้าใจในโครงสร้างเพลงที่สูงเกินวัยมากๆค่ะ เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งสุด
และก็มีอีกคำชมหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมากเลย เขาบอกว่าน้องมีเทคนิคเฉพาะตัวที่เลียนแบบไม่ได้
ๆ โอ้โห
คือมีลายเซ็นหรือสไตล์เป็นของตัวเองไปแล้ว ไม่ใช่แค่เด็กที่ร้องเพลงเพราะตามต้นฉบับ แต่มีเอกลักษณ์ที่ทำให้คนฟังรู้ทันทีว่านี่คือเสียงของต้นข้าวสุปรียา
คำว่าเลียนแบบไม่ได้นี่คือคำประกาศเลยนะคะว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่นักร้องประกวดทั่วไป แต่ก้าวข้ามไปสู่การเป็นศิลปินที่มีตัวตนชัดเจนแล้ว ในวงการที่มีคนเสียงดีมากๆเต็มไปหมด การมีสไตล์ของตัวเองนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หายากที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้นักร้องคนนั้นจะยืนระยะได้ยาวนาน ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป
และประเด็นสุดท้ายที่เหล่าบรมครูมองเห็น คือปัจจัยรอบด้านครับ เขาไม่ได้มองแค่เรื่องร้องเพลงอย่างเดียว แต่มองไปถึงภาพรวมทั้งหมด เขาบอกว่าน้องพูดก็เพราะ
อ๋อ
ซึ่งสะท้อนถึงการอบรมเลี้ยงดูและการวางตัวที่ดี บวกกับมีครอบครัวที่คอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือมีฐานแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นมาก
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าแพ็กเกจที่สมบูรณ์ บทวิเคราะห์จากบรมครูทั้งสองท่าน เปรียบเสมือนการประทับตรารับรองคุณภาพเลย พวกเขามองเห็นภาพรวมทั้งหมด ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่เห็นองค์ประกอบที่จะส่งให้น้องไปได้ไกล ทั้งฝีมือ เอกลักษณ์ บุคลิกภาพและระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่ง คำว่าอนาคตไกล และหาใครเทียบได้ยากจากปากของพวกท่าน จึงมีความหมายและน้ำหนักอย่างยิ่ง มันไม่ใช่คำทำนายลอยๆ แต่มาจากการวิเคราะห์ที่มาจากประสบการณ์ในวงการมาทั้งชีวิต
ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าทั้งคนนอกวงการและคนในวงการต่างก็ชื่นชมขนาดนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเจ้าตัวเองล่ะ เขามองความสำเร็จถล่มทลายนี้ยังไง ซึ่งเราก็มีข้อมูลจากคลิปที่น้องพูดบนเวทีถึงเรื่องการโหวตที่คะแนนนำโด่งอยู่ด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เด็กอายุ สิบสาม จะจัดการกับความกดดันและความคาดหวังมหาศาลขนาดนี้อย่างไร
คำตอบของน้องน่าทึ่งมากครับ น้องบอกบนเวทีเลยว่า การแพ้การชนะไม่ใช่จุดประสงค์ของเธอ
อืม
สิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับเธอคือการได้ร้องเพลง และมอบความสุขให้กับแฟน ๆ ทุกคนที่มาดู
น่าทึ่งนะคะ เด็กอายุเท่านี้แต่มองทะลุเรื่องแพ้ชนะไปแล้ว เขาสนใจแก่นแท้ของการเป็นศิลปินมากกว่าผลลัพธ์ของการแข่งขัน ซึ่งเป็นความคิดที่โตเกินวัยไปมากจริง
มากเลยครับ แล้วน้องยังพูดต่อไปอีกว่า อยากให้แฟนคลับไปโหวตให้ศิลปินคนอื่น ๆ ที่พวกเขารักได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่ไรอัลแม่นกน้อย พี่ลำไย
ๆ จริงเหรอคะ
ครับ คือเอ่ยชื่อศิลปินคนอื่นบนเวทีตัวเองเลย แสดงให้เห็นถึงการไม่มีใจแข่งขันหรือเป็นศัตรูกับใครเลย แล้วก็ย้ำว่าไม่อยากให้เอาเธอไปเปรียบเทียบหรือสู้รบกับใคร ขอแค่คะแนนบริสุทธิ์ที่มาจากความรักของแฟน ๆ ก็พอใจแล้ว
คำพูดเหล่านี้คือแก่นของตัวตนและปรัชญาในการทำงานของน้องเขาเลยนะคะ มันสะท้อนวุฒิภาวะที่สูงมาก และทัศนคติแบบนี้ มันก็พาเราไปเจอบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเชื่อมโยงความคิดของน้องเข้ากับคำนิยามว่าเธอคือศิลปินอิสระยุคใหม่
คำว่าศิลปินอิสระในที่นี้หมายถึงแค่การไม่มีค่ายเพลงสังกัดหรือเปล่าครับ
ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ บทความนั้นวิเคราะห์ว่าคำว่าอิสระสำหรับน้องต้นข้าว ไม่ใช่แค่การไม่มีค่าย แต่คือสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่บทความนั้นใช้คำว่า มีค่ามากกว่าทองคำเสียอีก
โอ้โห สิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คมมากครับ แล้วความเป็นอิสระที่ว่านี้มันแสดงออกยังไงในการทำงานของน้องเขาครับ
มันสะท้อนผ่านการกระทำและการตัดสินใจของน้องค่ะ คือการเลือกที่จะยังคงเดินสายร้องเพลงตามงานในชุมชน อย่างงานวัดงานบุญต่างๆ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับคนฟังที่เป็นรากฐานของตัวเองจริง ๆ และการเลือกที่มีทีมงานเล็กๆ ที่ทำงานกันเหมือนเป็นครอบครัวทางดนตรี ที่ทุกคนเข้าใจและเชื่อในแนวทางเดียวกัน ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยโจทย์ทางการตลาด หรือต้องทำเพลงตามกระแสเป็นหลัก
เหมือนกับว่าน้องกำลังสร้างระบบนิเวศการทำงานในแบบของตัวเองขึ้นมา ที่มีคุณค่าของตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่คุณค่าที่ตลาดกำหนด
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งนี้นำไปสู่สิ่งที่บทความนั้นเรียกว่า เสาหลักสามต้นแห่งความซื่อสัตย์ของน้องต้นข้าว ซึ่งเป็นรากฐานความสำเร็จทั้งหมดของเธอ เสาต้นที่หนึ่งคือ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง คือร้องและทำในสิ่งที่เชื่อจริง ๆ ไม่ฝืนใจตัวเอง
แล้วต้นที่สองล่ะครับ
ต้นที่สองคือ ซื่อสัตย์ต่อรากเหง้าทางดนตรี คือยังคงรักษาแก่นของความเป็นลูกทุ่งแท้ ๆ เอาไว้ แม้ว่าจะมีการปรับให้ร่วมสมัยขึ้นก็ตาม และเสาต้นที่ สาม ที่สำคัญที่สุดคือ ซื่อสัตย์ต่อผู้ฟัง คือมอบสิ่งที่ดีที่สุดและจริงใจที่สุดให้กับคนฟังเสมอ ไม่เคยหลอกลวงหรือเอาเปรียบพวกเขา การที่น้องสามารถรักษาเสาหลักทั้ง สาม ต้นนี้ไว้ได้อย่างมั่นคง คือสิ่งที่สร้างความจริงใจและความน่าเชื่อถือที่ผู้คนสัมผัสได้ และอาจเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดว่าทำไมปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียาถึงเกิดขึ้นได้
มีคำพูดปิดท้ายในบทความนั้นที่น้องเคยพูดไว้ ซึ่งผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากจริง ๆ ครับ น้องบอกว่า ความอิสระไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่มันคือการได้อยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องโกหกหัวใจ
เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากค่ะ มันตีความได้ว่าอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การหลุดพ้นจากปัจจัยภายนอกอย่างค่ายเพลงหรือกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่คือการหลุดพ้นจากความจำเป็นที่จะต้องเสแสร้ง หรือบิดเบือนตัวตนเพื่อให้คนอื่นยอมรับ ซึ่งสำหรับศิลปินแล้ว นี่อาจจะเป็นอิสรภาพขั้นสูงสุดเลยก็ได้
และทั้งหมดนั้นก็คือสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เราได้เห็นพลังสนับสนุนมหาศาลจากแฟนเพลง การยอมรับอย่างจริงใจจากคนในวงการ และที่สำคัญที่สุดคือปรัชญาที่หนักแน่นและชัดเจนของตัวศิลปินเอง ที่เลือกเดินในเส้นทางของความจริงใจและความเป็นตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด
เรื่องราวนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ในยุคที่เทคโนโลยีทำให้ใครๆ ก็สร้างสรรค์ผลงานเพลงได้ง่ายขึ้น และกระแสความนิยมในโซเชียลมีเดียก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากจนตามแทบไม่ทัน เป็นไปได้หรือไม่ว่า ความจริงแท้และความซื่อสัตย์ต่อแก่นของตัวเองที่เลียนแบบไม่ได้ แบบที่เราเห็นในตัวน้องต้นข้าว จะกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างความแตกต่าง และเป็นตัววัดคุณค่าที่แท้จริงของศิลปินในใจผู้ฟังในระยะยาว